สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หมอแล็บแพนด้าแฉความจริง หลายที่เตรียมสร้างสถานที่ช่วยประชาชน จากลงทุนหลักล้านเจอตรวจสอบกลายเป็นต้องจ่ายหลักสิบล้าน เพจ เฟซบุ๊ก หมอแล็บแพนด้า หนึ่งในผู้ที่ออกมาช่วยเหลือประชาชนช่วงโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอย่างหนักในประเทศ ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบายความในใจระบุว่าอึดอัดครับ ตอนนี้ต้องยอมรับว่าพี่น้องประชาชนที่ติดเชื้อนอนรอที่บ้านเต็มไปหมด บางคนก็รอจนเสียชีวิต ทีนี้หลายๆหน่วยงานหรือบางโรงพยาบาล เขาก็อยากช่วยทำ Community Isolation ศูนย์พักคอยต่างๆ หรือทำโรงพยาบาลสนาม บางโรงพยาบาลพร้อมสร้างเป็นแบบ Semi ไอ ซี ยู เลยด้วยซ้ำ เพื่อมาช่วยรักษาชีวิตช่วยดูแลกันผู้ป่วยจะได้อยู่ในสายตาคอยสอดส่องกันได้ง่ายๆ โอกาสที่เขาจะตายคาบ้านจะได้ลดลง ต่อให้ต้องควักเนื้อ หนึ่งถึงสอง ล้านเขาก็ยอมจ่ายเพื่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แต่เวรกรรมประเทศไทย พอมีหลายๆหน่วยงานเข้ามาตรวจก็งัดกฎระเบียบที่โคตรเข้มงวดมากๆมาใช้ จากต้องลงทุนแค่สองล้านต้องทำนั่นทำนี่เพิ่มเติมทะลุ สิบสอง ล้านก็มีทั้งที่เขาก็พยายามปรับทุกอย่างตามคำแนะนำเพื่อช่วยเหลือคน ทีนี้พอต้องจ่ายเป็น ห้า ล้าน สิบ ล้าน และหลายหน่วยงานเขาก็ถอย สุดท้ายก็เหลือ Community Isolation ไม่กี่ที่ วนลูปกลับมาที่พี่น้องประชาชนต้องรอตายที่บ้าน ผมว่าจังหวะนี้ต้องช่วยกันแล้วนะครับ อะไรที่มันพอยืดหยุ่นให้ประชาชนหรือภาคเอกชนช่วยเหลือกันได้ ก็อาจต้องช่วยกัน มีคนมาช่วยเราดูแลผู้ป่วยมันน่าจะดีนะ จิตอาสาพร้อมช่วยเต็มไปหมดเลยครับเฮ้อผมก็ว่าจะไม่พูดแล้ว แต่เห็นความตั้งใจของคนที่จะมาช่วยแล้วเขาล้มเลิกโครงการ ผมเห็นแล้วก็ปลงแทน ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที News ขอบคุณครับ